ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่แต๋นพาเลาะก็พามาเที่ยวธาตุพนมเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวธาตุพนม วันสิออกพรรษาเนาะค่ะ คนก็มาทำบุญหลายเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็สวยงาม มีแต่คนถ่ายรูปนี่หลายค่ะ อยู่หน้าพระธาตุเนาะค่ะ นี่มานี่ก็เข้าไปบูชาดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มาบูชาดอกไม้ บูชาดอกไม้ พอบูชาดอกไม้แล้ว เฮาก็ไปไหว้พระธาตุเนาะค่ะ บูชาดอกไม้นี่ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะ แล้วแต่ศรัทธา เพิ่นบ่ให้จุดธูปจุดเทียนเนาะค่ะ เพิ่นให้งดธูปงดเทียน เพิ่นให้บูชาได้แต่ดอกไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ นี่ก็หน้าพระลาน หน้าพระลานทางหน้าเนาะค่ะ มาฮอดพระธาตุพนม มาพระธาตุพนม หน้าพระธาตุพนมก็มาสักการะ มาอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ มาขอพร ขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอพรนำพระธาตุพนมเนาะค่ะ สูงตระหง่านสวยงามเนาะค่ะ พระธาตุพนม พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงพอดีเนาะค่ะ อย่างสวยงามเลย ก็มาขอพร ขอให้คุ้มครองปกปักรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกกันเนาะค่ะ